ปักสปอยขอเสนอตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองขออภัยที่ช้าเนื่องจากผมป่วยครับ จังหวะที่มือสีดำนั้นโผล่ออกมาจากรอยแยกมิติ มือสีดำพยายามจะช่วยกูโยแต่เสี่ยวเหยียนกลับไม่ปล่อยไปสุดท้ายทางด้านกงล้ออัคคีก็ปะทะกับมือคู่นั้น ทั้งสองสลายไปหลังจากพลังทั้งสองได้หักล้างกันไปแล้วทางด้านเทพยุทธจากฝั่งตระกูลหุ่นก็พยายามจะช่วยกูโยให้ได้แต่เสี่ยวเหยียนไม่คิดจะปล่อยไปเสี่ยวเหยียนใช้หนึ่งดัชนีเตรียมตัวจะกำจัดกูโยเจ้าเด็กน้อยอย่าได้คืบเอาศอกนักสุดท้ายเทพยุทธทางฝั่งตระกูลหุ่นก็ใช้ดัชนีปะทะกับเสี่ยวเหยียนสองดัชนีนั้นปะทะกันจนเกิดพลังสะท้อนไปทั่วหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็กระเด็นกลับมาส่วนทางด้านฝั่งของมือลึกลับนั้นก็กระเด็นพร้อมกับกลายเป็นสีม่วงน่าจะถูกเปลวเพลิงแผดเผาเด็กน้อยแบบเจ้าอย่าได้ใจเกินไปนักปล่อยให้เจ้าก้าวหน้าถึงตอนนี้ คือความผิดพลาดของตระกูลหุ่นเรา แต่อย่าได้ใจถึงแม้ต่อให้บรรลุระดับเทพยุทธ ตระกูลหุ่นพวกเราก็ไม่หวาดกลัว หากต้องการช่วยบิดาเจ้าเสี่ยวจ้าน จงมาที่พิภพตระกูลหุ่นเราผู้เฒ่าจะรอเจ้าอยู่ที่นั่นไม่ต้องกลัวข้าไปแน่พิภพตระกูลหุ่นน่ะ เขารู้ดีว่าตอนนี้ต่อให้เขาอยู่ในระดับเทพยุทธเขาก็ยังไม่สามารถลำพองตนเองได้ เพราะขนาดบรรพชนของเขาที่บรรลุถึงระดับเทพยุทธสูงสุด ยังเสียชีวิตภายใต้คนจากตระกูลหุ่นลำพองตนจริงๆถ้าไม่เพราะว่าเหตุสุดวิสัยแล้วก็วันนี้เราผู้เฒ่าจะเปิดเผยตัวตนเด็ดหัวเจ้าซะ เลี่ยงไม่ให้ยุ่งยากในภายหลังเขาพูดจบก็จากไปทันทีเซียวเหยียนไม่ว่าเจ้าจะกระเสือกกระสนแบบไหนสุดท้ายก็ยังคงกลายเป็นนักโทษชั้นต่ำของตระกูลหุ่นเราอยู่ดี บรรพชนเจ้าเป็นแบบนั้นเจ้าเองก็หนีไม่พ้น เซียวเหยียนก็มองรอยแยกที่หายไปขนาดเขาปิดผนึกขั้วอากาศที่นี่เอาไว้แล้วอีกฝ่ายยังสามารถเข้ามาได้ อีกฝ่ายต้องมีระดับเทพยุทธขั้นสุดแน่นอนหรือไม่ก็มีพลังเหนือกว่านั้น แต่ไม่รู้ว่าคนผู้นี้ใช่มหาชั้นฟ้าหรือไม่ ถ้าสู้กันขึ้นมาจริงๆด้วยพลังของไฟวิเศษก็น่าจะสามารถสู้กันได้ เวลานี้ข้ามาถึงระดับเทพยุทธแล้วคนตระกูลหุ่นจะไม่อยู่นิ่งแน่พวกนั้นจะส่งคู่แข่งกล้าแท้จริงออกมาไล่ล่าข้าจากนั้นเขาหันไปมองเหล่าบรรดาผู้อาวุโสและศิษย์ของหอดาวตก ทุกคนต่างยังตกใจกับศึกสถานฟ้าก่อนหน้านี้ผู้อาวุโสทุกท่านแยกย้ายไปเก็บกวาดเถิดคนที่บาดเจ็บก็รีบไปรักษาตัวก่อนส่วนพวกศิษย์ก็ฝึกปือตามปกติ รับทราบ หลังจากทุกคนแยกย้ายแล้วเซียวเหยียนก็รีบไปหาพวกชัยหลิน อาจารย์ชัยหลินพวกท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฮ่าฮ่าไม่หนักหนาเท่าไหร่นัก ในที่สุดเจ้าเองก็ก้าวข้ามอาจารย์ได้แล้ว เซียวเหยียนเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเศษสวะประจำตระกูลเสี่ยว แต่เวลาหลายปีทำให้หนุ่มน้อยคนนี้มีพลังแข็งแกร่งขึ้น จากลูกน้อยอินทรีตอนนั้นกลายเป็นพญาอินทรีอย่างแท้จริงตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาพิภพโต้ชีแห่งนี้ และยังเป็นผู้เยี่ยมยุทธแห่งดินแดน มหาปรมาจารย์ปรุงยา เกียรติยศที่เขาได้ตอนนี้นับว่ามหาศาลอย่างมากคนที่ลงมือก่อนหน้านี้คิดว่าน่าจะเป็นเทพยุทธตำหนักเจตพูดใช่หรือไม่ใช่แล้วพลังฝีมือนับว่าแข็งแกร่งอยู่บ้างแต่เหมือนหวาดเกรงอะไรบางอย่าง จึงไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเยาเฉินพยายามคาดเดาว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ทำไมถึงไม่เผยตัวเสี่ยวเหยียนทั้งยั่วยุแต่อีกฝ่ายเพียงแค่อยากช่วยกูโยเท่านั้น สุดท้ายเสี่ยวเหยียนบอกว่า กลับเข้าข้างในกันก่อนแล้วกัน จะได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นสองปีนี้ให้ข้าได้ฟังด้วย ได้เอาแบบนั้นหลังจากนั้นทางด้านเยาเฉินก็เริ่มเล่าทุกอย่างให้กับเสี่ยวเหยียนฟัง ภาคีหมิงเหอหรือ พอได้ยินว่าภาคีหมิงเหอจัดตั้งขึ้นโดยสำนักเทียนหมิง เสี่ยวเหยียนเนี่ยก็พร้อมที่จะไปทำลายมัน วันนี้ปีศาจเฒ่าเทียนหมิงจบชีวิตในมือของเจ้าแล้วผู้แก่งกล้าส่วนใหญ่ภาคีหมิงเหอ ยังฝังร่างอยู่ที่นี่ด้วย ต่อไปภาคีไม่มีอะไรน่ากลัวแต่มีแค้นไม่ชำระ คนอื่นอาจจะมองว่าเราอ่อนแอฉะนั้นอีกสักพักข้าจะนำคนไปถล่มพวกมันเอง รวมทั้งค่ายสำนักอื่นที่เข้าร่วมกับภาคีหมิงเหอด้วย ภาคีหมิงเหอนั้นเป็นแค่ภัยคุกคามเล็กน้อยแต่ด้วยขุมกำลังของพวกเราหอดาวตก ยังคงไม่อาจงัดข้อกับตระกูลหุ่นได้เห็นทีต้องเอาอย่างพวกสำนักเทียนหมิงจัดตั้งภาคีที่แข็งแกร่งขึ้นมาบ้างไม่ต้องพูดถึงตระกูลหุ่นลำพังแค่ตำหนักเจตตะพูดขุมกำลังของพวกมันก็เหนือว่าหอดาวตกเราแล้วเดิมทีสองฝ่ายก็เปรียบเสมือนน้ำกับไฟต่อไปการปะทะจะรุนแรงมากขึ้นยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ด้วยขุมกำลังของหอดาวตกถ้าถึงวันนั้นจริงเกรงว่าโอกาสแพ้ของพวกเราจะสูงมากฉะนั้นถ้าคิดจะสู้กับตำหนักเจตตะพูด จำเป็นต้องหาพันธมิตรที่ดีนี่คงไม่ง่ายนักหรอกนะ ตำหนักเจตตะพูดแข็งแกร่งมากนอกจากพวกเรายังมีใครกล้าเป็นศัตรูกับพวกมันกัน ก็เพราะตำหนักเจตตะพูดแข็งแกร่งไงพวกเราถึงมีโอกาส เพื่อรวบรวมร่างวิญญาณเจ้าพวกนั้นทำเรื่องเลวร้ายไว้มากมายเป็นที่โกรธแค้นของผู้คน ตัวอย่างเช่นหอคอยโอสถ เกียรติองค์กรนี้เข้ากระดูกหากไม่เพราะหวาดกลัวขุมกำลังของตำหนักเจตพูด คงรวบรวมยอดฝีมือไปสู้ตายกันแล้วสาเหตุก็เพราะว่าร่างที่มีวิญญาณแข็งแกร่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักปรุงโอสถเกือบทั้งหมดและนั่นคือสิ่งที่ตำหนักเจตพูดต้องการขุมกำลังของหอคอยโอสถนั้น ไม่ด้อยไปก็จริงแต่สามผู้ทรงอิทธิพลหอคอยโอสถเพียงอยู่ระดับยอดเซียนพยุทธพลังฝีมือแบบนี้แทบไม่อยู่ในสายตาตำหนักเจตพูดด้วยซ้ำไป พวกนี้เป็นเพียงแค่พละกำลังภายนอกของหอคอยโอสถเท่านั้น ถ้ามีความสามารถอยู่เท่านี้จริง หอคอยโอสถอาศัยอะไรมาเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของนักปรุงโอสถล่ะ และอาศัยอะไรมายืนอยู่บนระนาบเดียวกันกับตำหนักเจตพูดได้กัน และหนำซ้ำระหว่างที่เสี่ยวเหยียนเก็บตัวสองปีมานี้ เสียนคงจือตาแก่นั่นก็เลื่อนขึ้นระดับกึ่งเทพยุทธไปแล้ว แม้ยังแค่ขั้นต้นแต่ก็นับว่าพลังฝีมือสูงขึ้นไม่น้อย โอ้โหผู้อาวุโสเสียนคงจือเลื่อนขึ้นระดับกึ่งเทพยุทธไปแล้ว เสี่ยวเหยียนเนี่ยดูแปลกใจมาก ข้าเหมือนเคยได้ยินผู้อาวุโสเสียนคงจือพูดว่า สามผู้ทรงอิทธิพลหอคอยโอสถเคยปะมือกับประมุขตำหนักเจตพูดมาแล้วครั้งหนึ่ง เจ้าเองคงสงสัยสิท่าว่าทำไมพลังของพวกเขามีแค่นั้นแล้วจะไปสู้กับหัวหน้าตำหนักเจตพูดได้ยังไง ข้าจะบอกให้คำพูดเสียงคงจือนั้นไม่ได้โกหกแต่นั่นไม่ใช่ร่างต้นของประมุขตำหนักเจตพูด คนที่ปะมือกับสามคนนั้นเป็นแค่ผู้แก่งกล้าคนหนึ่งที่เขานำจิตวิญญาณไปประทับไว้ แต่ถึงจะไม่ใช่ร่างต้น สามคนนั้นก็ยังพ่ายแพ้หมดท่า เรื่องนี้เจ้าอย่าไปพูดต่อหน้าพวกเขาสามคนเด็ดขาด อีกฝ่ายจะกระอักกระอ่วมได้ข้าจะบอกให้นะคนทั่วไปเพิ่งรู้จักเพียงแค่ หอคอยโอสถกลับไม่รู้ว่าในหอคอยโอสถยังมีหอคอยโอสถน้อยอีกแห่งหนึ่ง คนที่สามารถเข้าสู่หอคอยโอสถน้อยได้มีอยู่น้อยมาก เซียวเหยียนตอนนี้เจ้าเองก็พอมีคุณสมบัตินั้นอยู่บ้าง เพราะเงื่อนไขอันดับแรกของการเข้าหอคอยโอสถน้อยคือต้องหลอมสร้างโอสถระดับแปด ที่สามารถเหนี่ยวนำสายฟ้าโอสถได้เจ็ดสีขึ้นไป และจิตวิญญาณต้องบรรลุถึงเขตแดนอาตมันด้วย สายฟ้าโอสถเจ็ดสีจิตวิญญาณเขตแดนอาตมันเงื่อนไขมันโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก่อนที่เขาจะบรรลุระดับเทพยุทธการหลอมสร้างโอสถระดับแปดที่เหนี่ยวนำสายฟ้าโอสถเจ็ดสียังยากลำบากอยู่บ้างคนที่อยู่ในหอคอยโอสถน้อยต่างเป็นแกนหลักของหอคอยโอสถอย่างแท้จริง และเพราะการดำรงอยู่ของพวกเขาตำหนักเจตพูดถึงไม่เคยกล้าลงมือต่อหอคอยโอสถถึงขั้นรุนแรง พวกตาเฒ่าในนั้นล้วนเป็นรุ่นลายคามทั้งหมดมีบางคนแม้แต่ข้าก็ยังต้องก้มกายคำนับต่อพวกเขานอกจากนั้นข้าในอดีตก็เคยอยู่ในหอคอยโอสถน้อย แต่เพราะไม่ชินกับบรรยากาศในนั้นจึงขอถอนตัวออกมากฎระเบียบในนั้นไม่เข้มงวดออกมาง่ายแต่เข้าไปยากมาก แต่ภาคีพันธมิตรที่เจ้าว่าเป็นวิธีการที่ดี ความสัมพันธ์ระหว่างหอคอยโอสถกับตำหนักเจตพูดเลวร้ายกว่าที่เจ้าคิดมาก และคนในหอคอยโอสถน้อยก็ไม่ชอบพฤติกรรมของเจ้าพวกนั้นเช่นกันโอ้โห ช่วงที่หอคอยโอสถน้อยรุ่งเรืองสุด ประมุขหอคอยในตอนนั้น เคยรับศิษย์ไว้คนหนึ่ง ศิษย์คนนี้เพียงใช้เวลา สี่สิบ ปี ก็ล้ำหน้าพวกรุ่นอาวุโสที่ประสบการณ์สูงหลายคน แต่ต่อมาฐานะเขาถูกเปิดโปงโดยบังเอิญ ใครก็คาดไม่ถึงว่าเขากลับเป็นคนที่ตระกูลหุนส่งมา หลังความแตก ประมุขหอคอยมิได้เอาผิด เพราะเห็นแก่ความเป็นศิษย์อาจารย์ แต่สุดท้ายกลับถูกเจ้าศิษย์ชั่วนั้นลอบติดต่อคู่แข่งกล้าตระกูลหุนมาลงมือสังหาร เพราะเรื่องนี้ปีนั้นหอคอยโอสถเปิดศึกกับตำหนักเจตพูดครั้งหนึ่ง แต่ก็ปิดฉากด้วยความสูญเสียใหญ่หลวง จึงได้แต่สะกดความแค้นเอาไว้ บัญชีแค้นเหล่านี้ไม่ได้ถูกลบล้างไปตามกาลเวลา มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ดังนั้นพูดได้ว่าจับมือกับพวกเขาต่อกรตำหนักเจตพูดก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เสี่ยวเหยียนกับดีใจมากถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าได้หอคอยโอสถมาช่วยแล้วก็ รับรองว่าต่อให้เป็นตำหนักเจตพูดก็ต้องคิดหลายรอบก่อนคิดจะโจมตีพวกเขา แต่อย่าเพิ่งดีใจเกินไปนะ หอคอยโอสถน้อย แม้จะเครียดแค้นตำหนักเจตพูด แต่จะทำให้ตาแก่หัวแข็งเหล่านั้นยินยอมเป็นพันธมิตรยากอยู่บ้าง ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ อย่างไรซะก็ต้องลองดูสักครั้งหนึ่งได้ รอจัดการเรื่องในหอดาวตกเสร็จแล้ว ข้าจะไปหอคอยโอสถกับเจ้าเอง เซียวเหยียนเองก็ยิ้ม นอกจากนี้พวกเรายังสามารถดึงสำนักบุผากับสำนักเปลวอัคคีมาเป็นพวกได้ สององค์กรนั้นมีชื่อเสียงมากบนทวีปมัชฉิม หากมาเข้าร่วมภาคีด้วยกัน จะช่วยดึงดูดค่ายสำนักอื่นที่เคยถูกตำหนักเจตพูดข่มขู่คุกคามเข้ามาได้อีกไม่น้อย และกำลังเหล่านี้ผนวกรวมกันก็น่ากลัวไม่เบาเหมือนกัน ในสำนักบุผานั้นผู้อาวุโสชั้นสูงที่ไม่เคยเผยโฉมออกมาหลายปี มีอยู่สองคนด้วยกัน ทั้งคู่มีพลังฝีมือระดับกึ่งเทพยุทธ์แต่ศิษย์ทั่วไปในสำนักไม่มีใครรู้ สองคนนี้เคยติดค้างน้ำใจข้าอยู่ บวกกับความสัมพันธ์ของเจ้ากับยุนหยุน เรื่องดึงสำนักบุผามาเป็นพวก น่าจะไม่ยากเกินไป เฮ้อเฮ้อสามารถพังงาดบนทวีปมัชฉิม ยืนยงมาถึงทุกวันนี้ ย่อมต้องมีดีกันอยู่บ้างแหละ ก็เหมือนกับปีศาจเฒ่าของสำนักเทียนหมิงนั่นไง ในอดีตเขาคบหาพันธมิตรมากมาย โดยเหตุนี้จึงรู้จักสัตว์ประหลาดเฒ่าหลายสำนักอยู่บ้าง ส่วนหุบเขาเปลวอัคคีไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เจ้าเห็นหรอกนะ ผู้ก่อตั้งหุบเขาเปลวอัคคีเคยเป็นบุคคลที่เก่งกาจไม่แพ้บรรพชนเสี่ยวเสียนของเจ้าเลย เท่าที่ข้ารู้ในหุบเขาเปลวอัคคีมีรุ่นบรรพชนอยู่คนหนึ่ง คนผู้นี้เคยอยู่ระดับกึ่งเทพยุทธ์ขั้นสุด ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้บรรลุถึงระดับเทพยุทธ์แล้วหรือยัง เสี่ยวเหยียนถึงกับตกใจ ดูเหมือนเขาจะประเมินค่ายสำนักเหล่านี้เอาไว้ต่ำเกินไปจริงๆ คนผู้นั้นของหุบเขาเปลวอัคคีมีนิสัยพิลึกพิลั่นและเร้นกายจากทางโลกมานาน แต่การจะให้เขารับปากเข้าร่วมภาคีก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ตาเฒ่านั้นตอนยังหนุ่มเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งมีผลข้างเคียงถึงทุกวันนี้ถ้าคลี่คลายปัญหานี้ได้เรื่องการเข้าร่วมภาคีก็ไม่ยากเกินไปถ้าได้องค์กรทั้งหมดที่พูดมานี้เข้าร่วมกับภาคีแล้วก็รับรองว่าภาคีของเราจะมีอำนาจเป็นหนึ่งในกลุ่มอิทธิพลที่แข็งแกร่งสุดในทวีปมัชฉิม เรื่องจัดตั้งภาคีต้องทำให้ลุร่วงก่อนเพลิงมารบัวพิสูจน์จะได้ปรากฏขึ้นมาเขารู้ว่าตระกูลขุนไม่อยู่นิ่งแน่ ก่อนจะถึงเวลานั้นต้องมีพวกพ้องที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ไม่อย่างนั้นจุดจบจะเหมือนกับบรรพชน ดังนั้นภาคีพันธมิตร ต้องดำเนินให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้หลังจากสงครามในหอดาวตกได้จบลงเสี่ยวเหยียนและหอดาวตกก็มีชื่อเสียงอย่างมากเสี่ยวเหยียนสามารถฆ่าระดับกึ่งเทพยุทธ์สองคนทำให้อีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บและยังบีบให้ระดับเทพยุทธ์ของตระกูลหุ่นออกโรงช่วยเหลือเพื่อให้ระดับกึ่งเทพยุทธ์คนหนึ่งรอดชีวิตมาได้ต้องบอกว่าภาคีหมิงเหอนั้นตอนนี้กำลังล่มสลายอย่างช้าๆเพราะแกนนำหลักอย่างระดับกึ่งเทพยุทธ์เพียงคนเดียวของสำนัก ก็มาตายคามือของเสี่ยวเหยียนทำให้ตอนนี้ขวัญกำลังใจแทบตกลงไปถึงจุดต่ำสุด บางคนที่เคยเข้าร่วมก็เริ่มถอนตัวออกมาพวกเขาสะบั้นความสัมพันธ์แบบไม่ใยดีหลังจากพวกเขาได้เก็บกวาดทุกอย่างในหอดาวตกเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลากวาดล้างภาคีหมิงเหอให้จบสิ้นกันไปหลังจากเสี่ยวเหยียนและเหยาเฉินบุกไปถึงกองบัญชาการของภาคีหมิงเหอพวกเขาทำลายทุกอย่างจนย่อยยับและตอนนี้ ที่ตั้งของสำนักเทียนหมิงก็ถูกเสี่ยวเหยียนฆ่าล้างจนไม่เหลือ รวมไปถึงพรรคเล็กๆที่เคยใช้ชื่อเสียงของภาคีหมิงเหอและสำนักเทียนหมิงข่มขู่ผู้อื่นพวกเขาก็กลับหน้ามือเป็นหลังมือหันมาโจมตีคนจากภาคีหมิงเหอแบบไม่ใยดีเหมือนคนไม่รู้จักกันมาก่อน พวกเซียวเหยียนไม่ได้ทำแค่นั้นเพราะหลังจากนี้เขาจะกำจัดคนที่เคยเข้าร่วมกับภาคีหมิงเหอทั้งหมดเช่นหุบเขาปิงเหอและหอวชิระวายุเพื่อทำให้ทั้งทวีปมัชฉิมได้รู้ว่าถ้ามายุ่งกับพวกเขาต้องเจออะไรจังหวะที่พวกเขาขึ้นเหนือนั้น เสี่ยวเหยียนได้กำจัดเหล่าบรรดาพรรคพวกของภาคีหมิงเหอตลอดทางเขาไม่สนใจและมองดูทะเลเพลิงนั้น เสี่ยวเหยียนหอวชิระวายุมีความสัมพันธ์อันดีกับเผ่าหงสาอสูรฟ้า เจ้ากล้าทำลายหอวชิระวายุของข้า เผ่าหงสาอสูรฟ้าจะไม่ละเว้นเจ้าแน่ เซียนพยุทธเลยนั้นถูกคู่แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธคนหนึ่งของหอดาวตกซัดจนกากเลือดเขาก็พูดด้วยความโกรธกิ้วเผ่าของสาอสูรฟ้าหรือนี่แค้นของข้ากับพวกเขาวันหน้าต้องสะสางแน่นอน เซียวเหยียนมองเซียนพยุทธเลยนั้นปีนั้นเข้ามาที่เทือกเขาแห่งนี้เซียนพยุทธเลยนั้นคือผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธที่สูงมากสามารถบีบเขาให้ตายในฝ่ามือเดียวแต่ตอนนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วหอดาวตกเรามีผู้แก่งกล้ายี่สิบแปดคนสิ้นชีพในมือเจ้า ขณะที่เจ้าลงมือสังหารพวกเขาก็น่าจะรู้ดีว่า เจ้าจะมีจุดจบแบบนี้ เซียวเหยียนค่อยๆยื่นมือใส่เซียนพยุทธเลย ท่าทางอีกฝ่ายก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นสำแดงสามพันอัศนีบาท แต่ก็ไม่สามารถลอดพ้นเซียวเหยียนได้สุดท้ายเซียนพยุทธเหลยก็กลายเป็นเนื้อสับกองหนึ่งเซียวเหยียนไม่สนใจด้วยซ้ำไป ประมุขน้อยเรื่องที่ท่านให้ไปสืบหาตระกูลหานมีข่าวข่าวแล้วไม่ทราบเพราะสาเหตุใดหลายปีมานี้พวกเขาถูกขอวชิระวายุกดขี่เป็นประจำ ตอนนี้ขุมกำลังของตระกูลลดลงถึงเก้าส่วนกลายเป็นตระกูลชั้นสองของเมืองเทียนเป่ยไปแล้วความเป็นอยู่ค่อนข้าง อนาถาอย่างมากพอได้ยินแบบนั้นตัวเสี่ยวเหยียนถึงกับละอายใจมากเพราะการที่คนพวกนั้นช่วยเขาเลยทำให้ตกอยู่ในสภาพนี้ ส่งคนไปหรือยัง ตัวเขาจะตอบแทนบุญคุณให้อีกฝ่ายที่เคยช่วยเหลือเขาทำไมอย่างนั้นตอนที่เขามาที่นี่ครั้งแรกเขาคงตายไปแล้วพวกผู้อาวุโสเฉียนสามคนได้เดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมืองเทียนเป่ยตระกูลหาน ตระกูลหานทั้งหมดตกใจมองผู้อาวุโสสามคนที่ปรากฏตัวขึ้น หลายคนนี้มีกลิ่นอายที่น่ากลัวเพียงสะบัดมือก็สามารถฆ่าคนทั้งตระกูลได้แล้ว ผู้ต่ำต้อยหานฉือประมุขตระกูลหาน ไม่ทราบว่าผู้อาวุโสทั้งสามท่าน ให้เกียรติมาเยือนมีเรื่องอะไรหรือเปล่าและคนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่ประมุขรวมไปถึงสองสาวตระกูลหานที่มีใจให้กับเซียวเหยียนก็อยู่ด้วย ฮ่าฮ่าประมุขตระกูลหานไม่ต้องเกรงใจกันพวกเราเป็นคนของหอดาวตก ที่มาเนี่ยก็มาตามบัญชาของประมุขน้อย ไม่ทราบว่าประมุขหานสนใจจะให้ตระกูลหานแทนที่หอวชิระวายุหรือไม่ หอดาวตกหรือ เป็นเขา หานชื่อรู้ทันที เป็นเซียวเหยียนต่อไปภาคเหนือของทวีปมัชฌิมจะไม่มีหอวชิระวายุอีกแล้ว หากตระกูลหานสนใจก็สามารถแทนที่ได้เราผู้เฒ่าสามคนจะช่วยหนุนอีกแรงหนึ่ง พอได้ยินคำพูดนั้นหานชื่อก็ตกใจพร้อมกับความดีใจ เวลานี้หอดาวตกเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ในทวีปมัชฌิม นับว่าเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่สามารถพึ่งพิงได้ ฮ่าฮ่าประมุขหานโปรดวางใจเรื่องนี้ประมุขน้อยเป็นคนเอ่ยปากเองฉะนั้นไม่เท็จแน่นอน เขาไม่ได้มาหรือ พอได้ยินแบบนั้นผู้อาวุโสเองเนี่ยก็ส่ายหน้า มีหรือจะมองไม่ออกว่าสตรีคนนี้ มีใจให้กับประมุขน้อย ฉะนั้นจึงไม่กล้าเพิกเฉยและนำขวดหยกออกมา นี่เป็นสิ่งที่ประมุขน้อยสั่งให้เราผู้เฒ่าส่งมอบให้กับแม่นางทั้งสอง ประมุขน้อยฝากวาจามาว่าขอบคุณแม่นางหานเซ่ที่ช่วยชีวิตเมื่อปีนั้น หานเซ่พอเห็นแบบนั้นเนี่ยตัวนางเองก็มีดวงตาหม่นหมองส่วนหานเย่ก็รีบเข้าไปปลอบมีหรือจะไม่รู้ว่าน้องสาวตัวเองมีใจให้กับเสี่ยวเหยียนมากแต่เสี่ยวเหยียนตอนนี้เป็นดาวจรัสแสงไปแล้ว นางก้มหน้า และค่อยๆเม้มปากตัวเอง กับท่าทีของผู้เป็นน้องสาวหานเย่ได้แต่ถอนหายใจ บุรุษผู้นั้นหาใช่สตรีอย่างพวกเราจะไปพิชิตใจเขาได้